สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซีนอนนิสสันวันนี้เนี่ยซีนอนจะพามารีวิวนิสสันอัลเมร่า 1.0 เทอร์โบรุ่น VL ราคา 639,000 บาท รุ่นนี้จะเป็นสีเทา เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ 100 แรงม้า 152 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ V-Motion พร้อมเรดาร์และเบรกอัจฉริยะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวหลอดไส้ ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้ว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED อันนี้เป็นปุ่ม เปิดรถก็คือ ล็อกรถรอบแรก ปลดล็อกรอบสอง ไฟท้ายเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวหลอดไส้ นี่เป็นไฟแบบ Signature Light ทรงบูมเมอแรง สัญลักษณ์ Almera สัญลักษณ์ VL Turbo รุ่นนี้สวยมากๆเดี๋ยวซีนอนจะพามาดูด้านในกันครับ อันนี้เป็นระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ มีกล้องให้เห็นนี่นะ อันนี้ จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็ที่ปลดล็อกและล็อกรถข้างใน อันนี้ที่ปรับ กระจกไฟฟ้า อันนี้เป็น เคฟล่าตัดสี บอลสีเงิน อันนี้เป็น piano black แล้วก็สีเงิน อันนี้เป็น เบาะแบบ อันนี้ไม่ใช่เป็นเบาะ อันนี้เป็นหนังแบบ two-tone อันนี้เป็น piano black ปุ่มสตาร์ทเกียร์ออโต้ ปุ่มควบคุมวิทยุ สองฝั่งเลย หน้าจอขนาด 8 นิ้ว TFT ขนาด 7 นิ้ว อันนี้ยังเป็นแบบว่าเรือนไมล์ยังเป็นแบบเข็มทิศ เลยถ้ายังไงเดี๋ยวซีนอนจะพามาดูรอบตัวรถก่อนนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ซีนอนขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือ ใครสนใจรถยนต์นิสสันทักมาได้นะครับ หรือโทร 0834480775 0832144675 ถ้ายังไงวันนี้ซีนอนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ